ภะคะวะโต
อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ
ตังเทอายุชีวิตัง
ยาวชีวังสรณังคัจฉามิธัมมังเตอายุชีวิตังยาวชีวังสรณังคัจฉามิสังฆังเตอายุชีวิตังยาวชีวังสรณัง
คัจฉา
มิทุติยมปิพุทธังเตอายุชีวิตังยาวชีวังสรณังคัจฉามิทุติยมปิธัมมังเตอายุชีวิตังยาวชีวังสรณัง
คัจฉา
มิทุติยมปิสังฆังเตอายุชีวิตังยาวชีวังสรณังคัจฉามิตติยมปิพุทธังเตอายุชีวิตังยาวชีวัง
สรณังคัจฉา
มิตติยมปิธัมมังเตอายุชีวิตังยาวชีวังสรณังคัจฉามิตติยมปิสังฆังเตอายุชีวิตังยาว
ชีวัง
สรณังคัจฉา มิ
อิติปิโสภะคะวา อาทิตาสาเทวาติปิโสภะคะวาพระอาทิตย์กำลังอายุยงได้ร้อยสามสิบสี่ปี
เชิญท่านก็มารักษาขันในนาราศีบารมีเกื้อกูลสัมปันโนดับสารพาทุกดับสารพาโศกดับสารพาโรคหายดับ
ไปมี
ชัยชนะมงคลกุมตัวกุมตัวสาวิญญายาสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะอิติปิโสภะคะวาปาจันทาสาเทวะอิติปิโสภะคะวาปาจันกำลังอายุโยมได้ร้อยสามสิบสี่ปีเชิญท่านก็มารักษาขัน
ในนาราศี
บารมีเกื้อกูลสัมปันโนดับสารพาทุกดับสารพาโศกดับสารพาโรคหาย
ดับไปมี
ชัยชนะมงคลกุมตัวกุมตัวสาวิญญายาสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะอิติปิโสภะคะวาปางคานทาสาเทวะอิติปิโสภะคะวาปางคานกำลังอายุโยมได้ลอยสามสิบสี่ปีเชิญท่านก็มารักษาขันในนาราศีบารมี
เกื้อกูลสัมปันโนดับ
สารพาทุกดับสารพาโศกดับสารพาโรคหายดับ
ไปมี
ชัยชนะมงคลกุมตัวกุมตัวสาวิญญายาสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะอิติปิโสภะคะวาปาพุทธัสสะเทวะอิติปิโสภะคะวาปาพุทธกำลังอายุโยมได้ลอยสามสิบสี่ปีเชิญท่านก็มารักษา
ขันในนาราศีบารมีเกื้อกูลสัมปันโน
ดับสารพาทุกข์ดับสารพาโศกดับสารพาโรคหายดับไปมีชัยชนะมงคลกลุ่มตัวกลุ่มตัวสาวิญญาณสัมปันโนอิติปิโสภควายติปิโสภควาปริหัตถสะเทวายติปิโสภควาปริหัตกำลังอายุโยมได้ลอยสามสิบสี่ปีเชิญตั้งมารักษา
ขันในนาราศี
บารมีเกื้อกูลสัมปันโนดับสารพาทุกข์ดับสารพาโศกดับสารพาโรคหายดับไปมีชัยชนะมงคลกลุ่มตัวกลุ่มตัวสาวิญญาณสัมปันโนอิติปิโสภควายติปิโสภควาปาสุทัสสะเทวายติปิโสภควาปาสุกำลังอายุโยมได้ลอยสามสิบสี่ปีเชิญตั้งมารักษาขันในนาราศีบารมีเกื้อกูลสัมปันโนดับสารพาทุกข์ดับสารพาโศกดับสารพาโรคหายดับไปมีชัยชนะมงคลกลุ่มตัวกลุ่มตัวสาวิญญาณสัมปันโน
ติปิโสภควาติปิโส
ภควาปาเสาทัสสะเทวายติปิโสภควาปาเสากำลังอายุโยมได้ลอยสามสิบสี่ปีเชิญนำมารักษาขันในนาราศีปรมีเกื้อกูลสัมปันโนดับสารพาทุกข์ดับสารพาโศกดับสารพาโรคหายดับไปมีชัยชนะมงคลกลุ่มตัวกลุ่มตัวสาวิญญาณสัมปันโนติปิโสภควาติปิโสภควาปะละหูทัสสะเทวายติปิโสภควาปะละหูกำลัง
อายุยมได้ร้อยสามสิบสี่ปี
เชิญนำมารักษาขันในนาราศีปรมีเกื้อกูลสัมปันโนดับสารพาทุกข์ดับสารพาโศกดับสารพาโรคหายดับไปมีชัยชนะมงคลกลุ่มตัวกลุ่มตัวสาวิญญาณสัมปันโนติปิโสภควายติปิโสภควาปรักษณาทัสสะเทวายติปิโสภควาปรักษณากำลังอายุโยมได้ลอยสามสิบสี่ปีเชิญนำมา
รักษาขันในนาราศี
บารมีเกื้อกูลสัมปันโนดับสารพาทุกข์ดับสารพาโศกดับสารพาโรคหายดับไปมีชัยชนะมงคลกลุ่มตัวกลุ่มตัวสาวิญญาณสัมปันโนติปิโสภควายติปิโสภควา อุตกลางน้ำออกก็เย็นเยื่อไหลออกมาแต่ปากเสือตัวองค์อาจไหลออกมาแต่ปากโวจุปราชแม่หัวงามดีนาคียันตียได้บกเป็นหาดจะได้ขาดเกินวางสัพพะกำลังยังเต็มดีดังเก่าองค์สิทธิ ธรรมังสิทธิอุตกังน้ำออกก็เย็นเดียไหลออกมาแต่ปากราชสีตัวผ่านแผ่วไหลออกมาแต่ปากสามแก้วกุสโลนาคียันตียได้บกเป็นหาดจะได้ขาดเกินวางสัพพะกำลังยังเต็มดีดังเก่าองค์สิทธิสวาหงสังขังสิทธิอุตกังน้ำออกก็เย็นดีไหลออกมาแต่ปากนาคาตัวแม่ใหญ่ไหลออกมาแต่ปากแม่เปียแก้วตัวอยู่จอมเขาอันเป็นเหลาหลวงอาโปแผ่วเป่งนาคียันตียได้บกเป็นหาด
จะได้ขาดเกินวาง
สัพพะกำลังยังเต็มดีดังเก่าอมสิทธิสวาหมอมสิทธิการนำออกว่าซึมสายไหลออกมาไหลเหลือแลจงคอยแผ่ไปเลี้ยงพ่อแม่และลุงตาจงคอยแผ่ไปเลี้ยงทาสีตา
สาและคอยขาด
จงคอยแผ่ไปเลี้ยงช้างมาและงอควายนาคียันตีจะได้พบเป็นหาดจะได้ขาดเกินวางสัพพะกำลังยังเต็มดีดังเก่าอมสิทธิสวาหมอมสาสื่อน้ำไหลลื่นหล่นเนื้อเป็นธรณีมีทั้งอนุมาทัสสานาครไหลกอดเกี่ยวเลี้ยวเมื่อ
ขวาอีวา
ยุทธกาไหลนองมาสีสาดสีสาดไหลออกมาพาปาดงดอนนำมาก่อนชื่อว่าปาลาหูไตยาตัวลูกเป็นหูมงคลธรณีทิพย์ตองปองปาดปองภาคีรีนีปัญจขันธานามันนีมีหาแม่น้ำนัก ชื่อว่าโนมาคงคาปิงกลายมนาเจรวดีสลภูมิหิงสามาชาอาภรณ์แก้วแก่นคำเจรดาษยาตัวปืนเสื่นใสงามลามไหลมาด้วยหมูขี่แข่และมักสอนหลอนอันเป็นที่อยู่แห่งหมูมัจฉาสังขาลาหอยสังมีมากน้ำบ่ขาดยาตัวทองห้องสักลาชมพูคนตั้งหลายชมเจิด ลิงเห็นแล้วแลลอยลงอาบหามอยู่แบกเอานี้น้ำนั่นนี่บ่ฮอนบกเป็นหาดน้ำอันนี้บ่ฮอนขาดแห่งสักยามดูวิเศษใสงามวิกุจะหดสมเกตพญาอินทรากุจะหดหัวนางก็จากงามปันเยี่ยมจริงควรเป็นมิงมเหสีกุจะหดหัวมนตรีและผู้ฉลาดอยู่ในเมืองคนกุจะหดหัวคนและสั่งมาอันอยู่ในสงครามในคำดูเป็นดังลุงอุโบสถให้ปรากฏเป็นดัง กุจะหดหัวภาษีคำใจและอาวุธเครื่องคุณและของแข็งมณีนินบริสุทธิ์อาวุธและอำนาจน้ำอันนี้บ่ใช่น้ำสาดและน้ำดาดน้ำอันนี้ได้มาแต่กูพระเจ้าสองสียืนแสนปีกุจะกาพิงโยมให้ได้อายุยืนพอหอยกุจะกา แต่ทีละหน่อยให้ได้เงินและคำเสือและภาษามาเกิดมาเพื่อเหลือหลายวัวควายเกิดมาพอพันแม่ปีวายมจากแพ้ไปคนใดก็ให้ได้ดังคำมาคำคานิ่งแม่ปีวายมได้กินน้ำอันนี้ใจใสสีลาอินทรานิลมิตปาจิตและวิวรวิวร เป็นที่ได้เสกชัยมงคลสัพพะโลคาสัพพปาวินาศสันตุองตุเลตุเลสหายาม
สิสัพพสิทธิสมไป
ขอไปพระเจ้าเมตตายตนวิเศษสักเก่าเกตพระบารมีจะสัตว์ใส่ตามพุงผีให้สู้นี้ไปอยู่ฝ่าสู้ดินต่อฝ่าสละงอหูกินคนกุจะสัตว์ใส่สางสางก่อวนกุจะสัตว์ใส่คนคนก่อพายกุจะสัตว์ใส่เขาสุเมนชิโนลาให้เป็นเผาพุงกุจะสัตว์ใส่ตาผีหุงและผีหาก่อให้สู้นี้เสียมือนี้วันนี้กุจะสัตว์ใส่ตาผีปลาและผีดงก่อให้สู้นี้เสีย
มือนี้วันนี้
กุจะสัตว์ใส่ตาผีผู้และผีทำผีเสือน้ำและผีเสือบกก่อให้สู้นี้เสียมือนี้วันนี้กุจะสัตว์ใส่ตาเหงือกกินหัวหาหางนางสีหัวหาเก่าก่อให้
สู้นี้เสีย
มือนี้วันนี้จุงขาวและจุงลงทรงทรงและป่องปินก่อให้สู้นี้เสียมือนี้วันนี้ผีเสือและผีสางผีเสือตัวอยู่ดงฝังผีสางตัวเก็ดกวางก่อให้
สู้นี้เสีย
มือนี้วันนี้นมตัวคอนางก่อนน้ำแต่ตองเป็ดปองและอมบอลก่อให้สู้นี้เสียมือนี้วันนี้ทวนไฟลวงตินสางหางดอกก่อให้สู้นี้เสียมือ
นี้วันนี้
ไว้ตุ่มคุมผีปูและผียาผีตาและผียายผีพายและผีปอบคอหน่อยและคอหลวงก่อให้สู้นี้เสียมือนี้วันนี้ขอสาวสามความสาวสี่ก่อให้สู้นี้เสียมือนี้วันนี้เจ้าผู้สารวัตรจวงแกนผีสละแงหูเป็นบาปผีสละงาหูเป็นความก่อให้
สู้นี้เสียมือนี้
วันนี้คือว่าหงกินน้ำชีกองหน้าคาฝ่าฟ้าหลังคาเงินงูหลวงขึ้นหลังคาเงินพอหอยงูหน่อยขึ้นหลังคาเงินพอพันบึงตอนแลแต่ลวงกองเก็ดความมีอยู่ตุกแหงแมงวันเขียวขี่ใส่หมอเขากลางกิ่งใบไม้จันไล่ออก
ลูกไก่ตาล
สร้างเผือกปลามาเงินปันต้นแลนกเขาห้องกูเขาขวัญนอนวันคืนสะดุ้งตื่นไปอื่นพวกความเก็ดความก่อให้สูนิมแจ้มือนี้วันนี้พญาอินเอ่ยเอาใบโยมมายื่นผู้เยอะพญาพรหมเอ่ยเอาใบหนาดมายื่นผู้เยอะกูจะฟาดเก็ดหลวงให้
สูนี้เสียพอ
กูจะฟาดเก็ดดอยให้สู้นี้เสียพอพานเหตุว่าสู้บ่อนี้ควันหลวงกูจะพาหนาปากสู้แล้วเหตุว่าสู้บ่อนี้ควันปากกูจะพากาบานหัวสู้แล้วทางนี้บ่แม่นทางผีตองปองนี้บ่แม่นปองผีเที่ยวผีเลี้ยวมาให้ตาผีแตกตั้งแต่แหลก ให้พวกก็อยู่สุขสวัสดีตะวันเตือน
โพธิยามุเลสากยานัง
นันทิวัตโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังกะเลอปราชิตปัลลังเกสีเสปตวิโปคะเลอภิเสเกสัพ
พพุทธานัง
อาคาปัตโตปโมตติสุนาคัตตังสุมังคลังสุปาปาตังสุโหติตังสุขโดสุมโหโตจะสุเยตังพลังนจาริสุปทา
กินังกายกัมมัง
วาจากัมมังปทากินังปทากินังมโนกัมมังปณิทิเตปทากินาปทากินานิกาตวานรพันตเทปทากิเน